เกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหน และครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับ AF ที่คุณเลือกได้เอง Fantasia Travel ร่วมกับการบินไทย เปิดโอกาสให้คุณเลือกหนึ่งศิลปินจาก AF 1-4 ตะลุยญี่ปุ่นแบบใกล้ชิด ที่คุณจะได้สัมผัสไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมที่นิโก้สนุกสุดมันที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์อิ่มอร่อยกับขาปูยักษ์ฮอกไกโด พิเศษอย่างนี้มีที่เดียวใน Thai Exclusive Trip with AF ตอน AF in Japan 16-21 พฤษภาคมนี้ รีบส่งสำเนาพาสปอร์ตพร้อมชื่อและเบอร์โทรกลับ อย่าลืมระบุชื่อ AF เพียงหนึ่งคนเท่านั้นมาที่ truefantasia@gmail.com หรือแฟกซ์มาที่ AF คนไหนได้แฟนคลับเต็ม 1 คันก่อน ก็จะได้บุกญี่ปุ่นสมใจ ประกาศรายชื่อทั้งหมด 10 เมษายนนี้ที่ afalbum.truelife.com